เอาละครับท่านผู้ชม มาดูคู่นี้ฮะ บักขามน้อยครับ เคยอยู่ร่องน้ำแดงครับกลับมาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน ส่วนเทพนิมิต ๒เคยอยู่น้ำเงินมาอยู่ร่องแดงเป็นการสลับร่องน้ำท่านผู้ชมครับ
เอาละครับสิงห์ร้ายจากบ้านนาดเจอกับบักขามน้อยเจอกับบ้านเดิด ระหว่างบ้านเดิดกับบ้านนาดบ้านไหนจะไปบ้านไหนจะอยู่เลยครับทีมงานของ น้องบัญญัติไอ้หนุ่มหน้ามนขนหนวดสวยส่งก็ประกวด
ออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้มาดูที่ว่าใส่กันแบบถล่มโป่งเลยทีเดียวใส่กันมาจ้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 าเล่นเอากุ้งปลาพญาหอยลมทยอยพาลูกพาหลานลบเข้าฝั่งเสียงไปดังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างกันที่ว่าคู่ขี้สูสีตาต่อตาฝันต่อฟันบักขามน้อยพี่น้องจากจังหวัดยโสธรยโสธรไม่อ่อนคอให้กับเทพนิมิตพี่น้องจากบ้านนาจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วตอนนี้ระหว่างกาฬสินธุ์กับยโสธรใครจะไปใครจะอยู่เริ่มใส่กันมาแบบจ้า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 ละจ้า
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมต่างคนต่างผายแล้วเที่ยวนี้ใครจะไปเจออาญาคุณดันดูดีๆดูดีๆบักขามน้อยจะไหวหรือไม่ไหวดูตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีกันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจากคู่ขี้สูสีไปไงวันไงเทพนิมิต ๒ครับว่าบักขามน้อยใครจะอยู่ใครจะไปใครจะโบใครจะจะเอาเลยครับตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงลูกน้ำแดงและเทพนิมิต ๒เบียดหนีกี่เข้ามาแล้วครับบักขามน้อยก็ไม่ยอมบักขามน้อยก็ไม่ยอมเบียดหนีกี่กันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างฝ่ายพูดตลบกบแม่น้ำต่างคนต่างไม่ยอมคู่ขี้สูสีเบียดหนีกี่เข้ามาเทพนิมิตเทพนิมิตบักขามน้อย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 สุดท้ายก็พ้วดเข้าเส้นชัย
โอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ระวังเรือ
โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม โอ้แฟนๆนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยฮะ
ประกาศผลการแข่งขันครับเรือรอบกลับสายน้ำประเภทถ้วยกอ
โอ้โห
นะครับระหว่างเรือดีที่ไม่ธรรมดาครับซึ่งมีนามว่าเทพนิมิต ๒ร่องน้ำแดงพบกับเรือบักขามน้อยร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับบักขามน้อยร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้